มาใครพี่โอ้ยหนูนึกว่เาเธอสวนสัสตว์เหรอลูกมาใครลูกหน,น,น,นูหนไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาตังไม่ลูกมาใครลูกมากับแม่กเกี่ยวกับแอนโซ,โซไ่ไหมลูกถ้าไม่เกี่ยวออกนองไปเ,เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนะเกี่ยวนะโอเคลูกมีบาดมีบาดโอ้ดูดิบาดยาวถึงพื้นเลยห <laughs> นูมาจากจังหวัดอะไรลูกมาจังหวัดอะไรครับฮะ กรงเทพมันนม่ม <that> ัน ah ี ora, ่มานนก่อนมานี่ก่อนลงมาเหื่อยหร้ามาลงไป้ามเ่อยเ้ามเ่อ้ามาลงกมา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 รากามามากามามามากามามานามามัมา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 ุามาคาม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 าลูกาาามาามาาามมาาาม เก่าให้ลูกฮะไม่เป็นไรลูกมีบริการเก่าลูกดูแลดูแลดูแลสิเออชิ้นน้องอะไรลูกน้ำฮะน้ำน้ำานหน้างๆลูงน้ำมากับใครครับกับแม่มากับแม่ที่บ้านทำอะไรครับ